อ่ะน้องไปเรื่องนี้สักนิดหนึ่งผมแจ้งความคืบหน้าเมื่อเช้ารถติดดีขึ้นหรือยัง อ่ะประเด็นที่ปราจีนบุรีเอาที่ที่ไหนนะ
อ๋อ อุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีนะคะ
ปราจีนบุรีอ่ะสิบเจ็ดศพอ่ะน้องไบรท์
ค่ะก็
ล่าสุดดูเมื่อตอนเช้ามืดเห็นถนนรถราติดขัดเลย
ที่ Facebook ตำรวจทางหลวงค่ะระบุว่าการจราจรเนี่ยเปิดเลนขวาหนึ่งช่องทางนะคะ
อืม อืม
กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการรอเก็บกู้รถทัวร์
อันนี้อาจจะตอนเช้า
มีล่าสุดหรือยังคะอ้าวมีเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว
รวมเป็นสิบแปดศพแล้ว
เดิมเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สิบหก นะคะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
อืม อืม
ก็คือน่าจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มอีกหนึ่งรายรวมกันก็เป็น
อืม
สิบแปด
อืม
คันนี้มา สี่สิบ กว่าคนนะคะเป็นคันที่สามเป็นคณะที่มากันทั้งหมดอ่ะสามคัน
อืม อืม
มันเป็นช่วงทางที่ลงจากเขาอะค่ะคันที่ประสบเหตุเนี่ยเป็นคันที่สาม
อืม อืม
คาดว่าเกิดจากลมเบรกหมด
อืม
ลมเบรกหมดแล้วรถเสียหลักพลิกตะแคงไปอย่างเงี้ยสภาพรถก็คือหลังคาหายไปเลยอะค่ะ
อืม อืม โอ้
แล้วตอนที่คนที่เขาเข้าไปช่วยก็คือ กระเด็นกันออกมานอกตัวรถแล้วก็บางส่วนถูกรถทับ
อืม
ถูกเอาตัวส่งโรงพยาบาลกันไปเนี่ยนะคะ
อืม
ก็มีท่านที่เจ็บสาหัสในอีกหลายท่านด้วยกันก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
อืม อืม
เรื่องการจราจร Facebook ตำรวจทางหลวง ระบุข้อความว่าการจราจรเนี่ยเปิดเลนขวาหนึ่งช่องทางนะคะรอการเก็บกู้รถทัวร์
อืม ครับ
ตอนนี้ในพื้นที่ไม่มีท้ายแถวสะสม
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ขับขี่กันด้วยความระมัดระวัง
อืม
มันเป็นทางลงเขาลาดชันนะคะให้ใช้เกียร์ต่ำ
ครับ สิบแปดศพแล้ว
ค่ะ
นี่ต้องเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ โศกนาฏกรรมครับท่านผู้ชมคณะดูงานของเทศบาลที่บึงกาฬ จะเดินทางไประยอง และเกิดอุบัติเหตุท่านผู้ชม เห็นว่าจะไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บขยะอะไรนะเดี๋ยวทีมงานส่งข้อมูลมาให้พี่นิดนึง นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรทวิตข้อความเมื่อเช้าที่ผ่านมาน้อง
ระบุว่ากรณีรถบัสดูงานจากจังหวัดบึงกาฬประสบอุบัติเหตุดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
อืม
ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บซึ่งได้รับรายงานว่ามีการดูแลผู้บาดเจ็บให้ได้รับการรักษาเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินแล้ว
อืม
และสำหรับผู้ที่บาดเจ็บไม่มากให้มีการดูแลอำนวยความสะดวกให้เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยค่ะ
อืม
ทั้งนี้ดิฉันได้กำชับกระทรวงคมนาคมตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วหากพบว่ามีการฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ผ่านมาตรฐานหรือเข้าข่ายใช้รถด้วยความประมาทขอให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ได้กำชับเรื่องการตรวจรถว่าจะต้องปลอดภัยผ่านมาตรฐานที่กำหนดก่อนจะนำมาใช้งานเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดการสูญเสียเช่นนี้อีกค่ะ
นี่ฮะ อุบัติเหตุ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ก็จริงแต่ไม่ควรจะเกิดเหตุใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมครับ
นี่คุณผู้ชม บอกว่ารถทัวร์สองชั้นแสดงความเห็นนะนะคะว่ารถทัวร์สองชั้นนี่น่าจะเลิกใช้ไปได้แล้วคือผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยคือคนที่อยู่ชั้นล่างค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตจะนั่งอยู่ชั้นบนหรือชั้นสอง
ค่ะ
มีบางรายที่นั่งอยู่ชั้นล่างแล้วก็ถูกรถทับ
ค่ะ
อ่านี่รายงานข่าวเข้ามา แล้วมีภาพบรรยากาศล่าสุดเราต้องแสดงความเสียใจสิบแปดศพแล้วครับเนี่ย ระหว่างลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตใส่โลงศพ ของเจ้าหน้าที่กู้ชีพ กู้ภัยปรากฏว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งโทรมาที่เบอร์ของผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับโทรศัพท์ ท่านผู้ชม ปลายสายเนี่ยญาติได้ถามว่า
จ้าไอ้เจ้าของโทร
ลงครับ
จ้าไอ้เจ้าของโทรศัพท์เพิ่นเป็นจังไดเนาะจ้า
โอ้ยญาติเด้อขอขอแสดงความเสียใจด้วยญาติเด้อ กูภัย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 
จ้า จ้าขอบคุณหลายจ้า
อืมอืมจังได้ก็ญาติก็ติดต่อมากันเด้อ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าจ้าจ้า
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
จ้า
อยู่อยู่ได้อยู่อยู่ลงมา ลงครับ
ท่านผู้ชม แสดงความเสียใจจริงๆแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศนี้ ต้องถอดบทเรียน ถ้าฟังจากกำนันเมื่อสักครู่ มันเป็นจุดลงเขาทางโค้ง แล้วก็ระยะทางถึงหกกิโล เป็นจุดที่ถ้าคนคุ้นชินทางเนี่ยก็จะเป็นที่ทราบว่าจะต้องพักรถ และตรวจสภาพรถให้ดี เหมือนมาตั้งต้นตั้งหลักแล้วค่อยขับลงไป มันเป็นทางโค้งลงเขาลาดชัน อาที่กำนันบอกไง ใช่ไหม หลายปีก่อนยี่สิบกว่าปีเคยมียี่สิบศพ ท่านผู้ชม คนที่ชำนาญทางจะรู้ตรงกันว่าต้องพักรถ เพื่อตรวจความพร้อม สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเรื่องหม้อลมใช่ไหม
ใช่ลมหมดค่ะ
เออเนี่ยกำนันเนี่ย
กว่าปีที่แล้ว
รถนักเรียน
มีรถนำเที่ยวเข้าฉุกเฉิน
รถนั้น อ่า
ยี่สิบกว่าศพ
ยี่สิบประสบเหมือนกัน
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วแล้วก็จะมีรถนักเรียน
ครับ รถนักเรียน
ที่ลงข้างอ่าก่อนถึงข้างทางตรงนั้น
ใช่ถูกต้อง
ถนนตรงนี้มันเป็นยังไงครับกำนัน
คือถนนมันก็สมบูรณ์นะคือ
อืม
มันก็น่าจะเกิดว่าคนไม่ชินเส้นเส้นทางมากกว่า
อืม
เพราะว่าถนนเขาก็โอเคมันสามเลนมันวิ่งสวนทางมันไม่ใช่สองเลนเหมือนแต่ก่อนเนาะ
อืม
ครับคงจะเอาไม่อยู่
อืม
อาจจะไม่ชินทาง
อันดับแรกเลยคือความเตรียมพร้อมเนี่ยอะไรบ้าง
ความเตรียมพร้อมคือจุดลงเวลา
สำหรับ อืม
คือจริงๆแล้วจุดสกัดผางามเนี่ยเขาจะมีที่ลงเวลาให้พักผ่อนรีแลกซ์ก่อนที่จะลงเขา
อืม
ทีนี้ ส่วนมากรถพวกนี้จะไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้าลงเวลา
ไม่เข้าลงเวลา
ถูกต้อง
หนึ่งก็คือในเรื่องของเบรก
ใช่
ลมหมด
ลงหมด
พอมาถึงครึ่งทาง
เรียบร้อย
อาจจะเรียบร้อยเลยเต็มเต็มที่สอง
ครับ ใช่
ในเรื่องของ
เกิดจากความไม่ชินทาง
ไม่ชินทาง
ครับเพราะว่ารถคันนี้มาจากบึงกาฬ
เมืองการ
ครับเขาอาจจะเคยวิ่งเส้นกรุงเทพเส้นอีสานแต่มาลงเขาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ ผมก็ว่าไม่ชินทางมากกว่า
อืม
นะ
อืม
สภาพถนนก็โอเคมันก็
สำหรับ
หกช่องจราจรแล้ว
อืมใครที่จะใช้เส้นทางนี้ให้ให้ระมัดระวังยังไงบ้าง
ก็ต้องระวังครับระวังครับ ก็
รถใหญ่ขึ้นไปนี่
ใช้เกียร์ต่ำ
แล้วจะต่ำ
ค่อยๆลง
อืม
จะปลอดภัยที่สุด
ถ้าเป็นตั้งแต่สิบล้อขึ้นไปนี่ขอให้จอดลงเวลา
ถูกต้อง
เพิ่มลม
ครับ
พักเบรก
พักเบรกรีแลกซ์ตัวเอง
ให้
ยืดเส้น
นี่ฮะท่านผู้ชม
เรียบร้อย
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องถอดบทเรียน โอ้โหผมเห็นภาพแต่เช้าเลยที่เอานำเสนอเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ข่าวแรกเลยเพราะข่าวใหญ่จริงๆตอนนั้นสิบเจ็ดศพตอนนี้สิบแปด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้บาดเจ็บจำนวนมากด้วย รถคันนี้เนี่ยสี่สิบเก้าคนไม่รวมคนขับ
ค่ะ เห็นว่าแบ่ง แบ่งออกเป็นแยกออกเป็นผู้บาดเจ็บสีแดงที่หมดสติไม่รู้สึกตัวเนี่ยประมาณ สิบแปด ท่านนะคะสี
ที่หมดสติ
ใช่ ก็คือสีแดงอะค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สีเขียวเนี่ย หก ราย
อืม
บางรายก็คือปวดที่แผ่นหลังจุกที่หน้าอก บางรายก็คือใบหน้าผิดรูป มีแผลฉีกขาดตามร่างกายศีรษะแตกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ถูกนำตัวส่งทั้งหมดเนี่ยสามโรงพยาบาลด้วยกันค่ะ
อืม
โรงพยาบาลนาดี โรงพยาบาลกบินบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับลาน
ประเด็นก็คือเป็นสีแดงถึง
สิบแปด ท่านค่ะ
โอ้ขอให้ปลอดภัย สีแดงนี่คือวิกฤตนะครับท่านผู้ชม อ้าว อย่างที่บอกไปนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมดูต่อไปตรงนี้นิดนึง นี่วันนี้อะไรอุบัติเหตุอีกแล้ว เช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชม ยี่สิบหกใช่ไหม รถตู้ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงเสียชีวิตสี่ศพ พระภิกษุหนึ่งราย บาดเจ็บอีกห้าคนนำส่งโรงพยาบาลท่าตะโก เหตุการณ์เกิดขึ้นนครสวรรค์โอ้โห นครสวรรค์
โอ้ นี่สภาพรถค่ะ
อืม นครสวรรค์ฮะ
ที่ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก นครสวรรค์ค่ะ
อืม โอ้โห เป็นกรณีอย่างที่บอกไปนะครับทุกผู้ชม โอ้โห
รถตู้ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงค่ะ
อือหือ โอ้ อ่ะ